สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาทำการคาดการณ์แพ็คทั้งหมดที่จะมาให้เปิดในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับก็เริ่มกันที่แพ็คของ iconic moment กันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์แพ็ค iconic moment ที่จะมาให้เปิดในวันพฤหัสนี้นั่นเองนะครับก็ปัจจุบันนะผมมีแพ็คที่มาเปิดอยู่ก็คงมีสองแพ็คด้วยกันนะผมนั่นก็คือแพ็คของอาร์เซนอลนั่นเองนะครับ สำหรับอาร์เซนอลนะผมก็นำทัพโดยกัปตันครับผมปาทริกวิเอราบิ๊กโซโซเคมเบลครับผมและก็จิบาโตซิลวานั่นเองนะครับผมที่มีให้เปิดอยู่ตอนนี้ และแค่นั้นยังไม่พอผมยังพาแพ็คของท็อตแนมฮอตสเปอร์มาด้วยนั่นเองนะครับสำหรับ iconic moment ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็นำทัพโดยแกสซ่าครับผมพอลแกสคอยราฟาเอลฟานเดอร์ฟาร์และร็อบบี้คีนนั่นเองนะครับก็น่าจะเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับสโมสร partner ของตัวเกมนั่นเองนะผมหรือว่ากิจกรรม partner นั่นเองนะครับ ก็สำหรับ partner หลักของตัวเกมนะผมมี ห้าสโมสรด้วยกันครับผมนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมไบเยิร์นมิวนิก เอฟ ซี บาร์เซโลนายูเวนตุสและอาร์เซนอลนั่นเองนะครับซึ่งมาให้เปิดกันครบทั้ง ห้าสโมสรแล้วนั่นเองนะครับสำหรับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือแพ็คของเดวิดแบ็คแฮมนั่นเองนะครับผมและก็ไบเยิร์นมิวนิกก็คือแพ็คของฮาซานซาเลียมิซิสนั่นเองนะครับ และในส่วนของแพ็คของ เอฟ ซี บาร์เซโลนาผมนั่นก็คือแพ็คของอัลเบิร์ตเฟเรนะครับ ยูเวนตุสก็คือแพ็คของอเล็กซานโดเดลเปโลนั่นเองนะครับผมและก็สุดท้ายล่าสุดนะครับผมแพ็คของอาร์เซนอลนั่นก็คือแพ็คของปาติกวิเอรานั่นเองนะครับ ก็ถือว่าหมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับกิจกรรม Partner Club Challenge นะครับที่มีให้เปิดฟรีกันนั่นเองนะผมห้าสโมสรหลักด้วยกันครับก็มาให้เปิดกันครบแล้วนั่นเองนะครับและเรามาดูใน iconic moment ตัวใหม่ที่เข้ามาในเกมกันบ้างนะผมที่ เข้ามาหลังจากการอัปเดต ห้าจุดเจ็ดจุดศูนย์ นะครับผมก็มี หก ไอคอนด้วยกันนะผมก็ มาให้เปิดแล้ว สี่ ไอคอนด้วยกันนะผมนั่นก็คืออเล็กซานโดเนต้าฮาซานซาเลียมิซิสครับผมโกดมาเกเลเล่และอาร์เบิร์ตเฟเรนั่นเองครับผมซึ่ง มีอีก สอง คนนะผมที่ยังไม่มาให้เปิดนะครับผมสำหรับคนแรกครับผมนั่นก็คือราอูลกอนซาเลสนั่นเองนะผมจากเรอัลมาดริดนะผมในตำแหน่ง ซี เอฟ สำหรับราอูลกอนซาเลสนะผมเลเวลหนึ่งก็จะอยู่ที่ เก้าสิบสองนะผมเลเวลตันจะอยู่ที่ เก้าสิบแปดนะผมเมื่ออัพเลเวลจนตัน และนำไปเล่นกับสโมสรเรอัลมาดริดนะผมก็จะ boost ไอคอนขึ้นไปอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เลยทีเดียวนะผมสำหรับราอูลกอนซาเลสก็สำหรับ iconic moment ที่เข้ามาใหม่ครับผมมีสองคนด้วยกันนะผมที่มาจากเรอัลมาดริดนั่นเองครับผมก็มาให้เปิดแล้วหนึ่งคนนั่นก็คือโค้ชมาเกเลเล่นะครับก็เหลือราอูลกอนซาเลสนะผมที่ยังไม่มาให้เปิดนะผมก็คิดว่ามีโอกาสมาเช่นกันนะครับผมเพราะว่า ถ้าราอูลกอนซาเลสมานะผมก็คิดว่าน่าจะมาร่วมกับแพ็คของโรเบโตคาร์ลอสและชาบีอลอนโซนั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันจะไม่ซ้ำกับ แพ็คของโค้ชมาเกเลเล่ที่มาให้เปิดวันก่อนนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยนะผมถ้าจะมานะครับสำหรับแพ็คของราอูลกอนซาเลสหรือว่าราชาชุดขาวเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับ และ iconic moment ตัวใหม่อีกหนึ่งคนที่ยังไม่มานะครับผมนั่นก็คือดิดิเย่ ดร็อกบานั่นเองนะครับ สำหรับดิดิเย่ ดร็อกบานะผมมาตำแหน่ง ซี เอฟ เช่นกันนะผม iconic moment จากสิงห์บลูเชลซีนั่นเองนะครับก็เรียกว่าตันนะผมเมื่อนำไปเล่นสโมสรเชลซีนะผมก็จะ boost icon นะผมตันอยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยทีเดียวนะครับผมสำหรับดิดิเย่ ดร็อกบา ก็มาในวัยที่ ค่อนข้างอายุเยอะแล้วผมค่าพลังก็เลยน้อยลงนิดหน่อยนะครับผมสำหรับดิดิเย่ ดร็อกบา และถ้าดิดิเย่ ดร็อกบามาก็น่าจะประมาณนี้นะผมแต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะยังไม่มานะครับผมเพราะว่าแพ็คเชลซีเคยมาเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะครับผมแล้วก็มันจะไม่เหมือนกับกรณีของเรอัลมาดริดนะครับผมเพราะว่าเรอัลมาดริดเนี่ยมี iconic moment หลายตัวเลยครับผมในเกมนี้ แต่เชลซีนะผมมี iconic moment ในตัวเกมนี้แค่ สาม คนด้วยกันนะผมนั่นก็คือดิดี้ ดร็อกบาปีเตอร์เช็คและแฟรงค์แลมพาร์ดนั่นเองนะครับเพราะว่าในส่วนของแฟรงค์แลมพาร์ดและปีเตอร์เช็คเพิ่งมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะครับผมแล้วก็ ถ้าจะมาในสัปดาห์นี้และยัดดร็อกบาเมกตัวคงจะเป็นไปได้ยากนะผมเพราะว่า สองคนเพิ่งมาให้เปิดนั่นเองนะผมก็น่าจะเป็นไปได้ยากนะผมสำหรับแพ็คของดิดี้ ดร็อกบาหรือว่าสิงห์บลูเชลซีนั่นเองนะครับและถ้าไม่ใช่ iconic moment คนใหม่และก็ไม่ใช่แพ็คของ partner นะครับผมเรามาย้อนดูกันบ้างนะครับว่าแพ็คไหนที่มาต่อจากแพ็คของอาร์เซนอลนะครับผมก็ย้อนไปเลยนะครับผมก็แพ็คที่ต่อจากอาร์เซนอลนะผมนั่นก็คือแพ็คของ เอฟ ซี บาร์เซโลนาแต่ว่า เอฟ ซี บาร์เซโลนาก็เพิ่งมาให้เปิดแล้วนั่นเองนะครับและแพ็คที่ต่อจาก เอฟ ซี บาร์เซโลนาก็คือแพ็คของลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับซึ่งนำทัพโดยนี่เลยครับผมเฟร์นันโด ตอเรสครับผมสตีเฟน เจอราร์ดและไมเคิลโอเว่นนั่นเองนะครับก็มาให้เปิดต่อจากแพ็คของ เอฟ ซี บาร์เซโลนานั่นเองนะครับผมซึ่ง เอฟ ซี บาร์เซโลนาก็มาต่อจากอาร์เซนอลนั่นเองนะครับก็คิดว่ามีโอกาสมาเช่นกันนะครับผมสำหรับลิเวอร์พูลนะครับผมและก็แพ็คที่ต่อจากลิเวอร์พูลนะครับผมตอนนั้นก็คือแพ็คของ เอ ซี มิลานนั่นเองนะครับผมซึ่ง นำทัพโดยริคาร์โด กาก้าครับผมฟิลิปโป อินซากิและเปาโล มัลดินีนั่นเองนะครับผมที่มาต่อจากแพ็คของเฟร์นันโด ตอเรสนั่นเองนะครับก็มีโอกาสมาเช่นกันนะผมแต่ว่าอย่างว่าแล้วผมโคนามิก็สับขาหลอกพวกเราได้ทุกเมื่อนั่นเองนะครับก็เป็นเพียงการคาดการณ์ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะมีการยืนยันอะไรยังไง ผมก็จะรีบมายืนยันให้ทุกคนได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับผมโอเค ประมาณนี้ผมสำหรับการคาดการณ์ iconic moment และในส่วนของตำนานนะผมหรือว่า Legend การ์ดทองนั่นเองนะครับผมที่จะมาในบล็อกดอนะครับหรือว่าให้เปิดด้วย จี พี สองหมื่นห้าพัน จี พี นั่นเองนะครับก็เหมือนเดิมครับผมจะวนเวียนกันไปมานะสลับกันไปนะครับก็คือ มี สิบ ตำนาน สิบ การ์ดทองนั่นเองนะครับผมที่จะวนเวียนกันไปมานะครับโอเคผมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแพ็คของ Legend Player นะครับผมหรือว่า Legend Worldwide Club นั่นเองนะครับและในส่วนของ Featured Player นะครับผมผมจะมาทำการคาดการณ์ทั้ง สอง แพ็คด้วยกันนะครับก็คือแพ็ค Featured Player ประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกแพ็คหนึ่งก็คือ Featured Player ของ ยู ซี แอล นั่นเองครับผมหรือว่า UEFA Champions League นั่นเองนะครับ มาเริ่มกันที่แพ็คของ Featured Player UEFA Champions League กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็ขณะนี้นะครับผมเตะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับรายการ UEFA Champions League นะครับผมในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย แมตช์ที่ สอง นั่นเองนะครับผมก็มีหลายทีมว่าผมสมหวังและผิดหวังปะปนกันไปนั่นเองนะครับ ก็คาดว่าผมสัปดาห์นี้นะครับผมจะเป็นนักเตะ Featured Player ของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับ ก็ เรามาคาดการณ์ครับว่าจะมีใครกันบ้างไปรับชมพร้อมกันได้เลยนะครับ โอเคผมก็แพ็ค พี โอ ที ดับเบิลยู นะผม Player of the Week นะครับก็เหมือนเดิมครับผมมี สิบเอ็ด ผู้เล่นด้วยกันนะผมเป็น Featured ทั้งหมดนั่นเองนะครับก็มาเริ่มกันที่คนแรกกันเลยนะผมคนแรกครับผมมาในตำแหน่งกองหลังนะผมหรือว่าแบ็กซ้ายนั่นเองนะครับผมตำแหน่ง แอล บี นะผมก็คืออเล็กซ์ กริมาโดจากเบนฟิก้านั่นเองนะครับผมสำหรับคนแรกนะครับก็ฟอร์มโหดเลยครับผมแมตช์ล่าสุดนะครับ และคนต่อมาผมดาวินนูเยสครับผมออกกองหน้าจากเบนฟิก้าเช่นกันนะครับผมก็ซัดประตูชัยให้เบนฟิก้าได้เข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับผมสำหรับดาวินนูเยสในตำแหน่งกองหน้าหรือ ซี เอฟ นั่นเองนะครับและคนต่อมานะครับผมนี่เลยครับผมเรนานโลดี้ครับผมจากแอตเลติโกมาดริดนั่นเองผมเป็นผู้ที่ซัดประตูชัยนะครับผมเขี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกรอบนั่นเองนะครับผมก็ซัดไปหนึ่งประตูนะครับผมเรนานโรดี้จากแอตเลติโกมาดริดนะครับผมตำแหน่งแบ็กซ้ายเช่นกัน และคนต่อมาครับผมเอสสันอันบาเรสครับผมกองกลางตัวรับหรือ ดี เอ็ม เอฟ นะครับผมจากอาแจกอัมสเตอร์ดัมนั่นเองผมถึงแม้ว่าอาแจกจะตกรอบนะผมแต่ว่าเขาทำหน้าที่ได้โคตรดีเลยครับผมสำหรับเอสสันอันบาเรสและคนต่อมาผมนั่นก็คือนี่เลยครับจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมเฟอร์นันดินโญ่ก็ได้รับหน้าที่เป็นกัปตันนะครับผมแมตช์ล่าสุดนะครับผมสำหรับเฟอร์นันดินโญ่ก็เกมรับก็ค่อนข้างโหดเลยครับผมทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเข้าสู่รอบต่อไปไปได้นั่นเองนะครับ และคนต่อมาผมยานโอบลักครับผมตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับผม goalkeeper หรือ จี เค นั่นเองนะครับ ก็สำหรับยานโอบลักนะผมเป็นผู้รักษาประตูของแอตเลติโกมาดริดนั่นเองนะผมก็เซฟได้ค่อนข้างเยอะเลยครับผมสำหรับแมตช์ที่เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็ถือว่าฟอร์มโหดมากๆเลยครับและคนต่อมาผมคริสเตียนพูลิซิชครับผมก็แมตช์ล่าสุดก็ทำประตูให้เชลซีได้ด้วยนะครับผมที่เจอกับลิวส์นั่นเองนะครับผมก็สามารถเอาชนะลิวและเข้ารอบต่อไปได้นั่นเองนะครับผมสำหรับคริสเตียนพูลิซิชในตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เอฟ โอเคครับผมและคนต่อมานะครับคนต่อมามาในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับผมหรือว่า ซี บี นั่นเองครับผมนั่นก็คือเปาตอเรสนะครับผมจากเรือดำน้ำสีเหลืองบียาเรอัล ก็สำหรับเปาตอเรสนะครับผมก็ สามารถทำประตูได้ด้วยนะครับผมเขี่ยยูเวนตุสตกรอบไปนั่นเองนะครับผมทำให้บียาเรอัลนะครับผมได้เข้าสู่รอบต่อไปนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าฟอร์มโหดมากๆครับผมกองหลังขึ้นไปทำประตูได้และคนต่อมาผมยังอยู่ในกองหลังเช่นเคยครับผมมิลานชากิเนียครับผม เป็นเซนเตอร์แบ็กจากอินเตอร์มิลานนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าอินเตอร์มิลานจะตกรอบนะผมสกอร์รวมพ่ายแพ้ให้กับลิเวอร์พูลไปนะครับผมแต่ว่าฟอร์มของเขาก็ถือว่าโหดมากๆแล้วผมสำหรับสกิเนียนะครับเกมรับก็ค่อนข้างดีเลยนะครับผมแมตช์ล่าสุดนะครับและคนต่อมาจะเป็นใครไปไม่ได้ผมนอกจากคาริมเบนเซม่าผมผู้ซัดแฮตทริกนะผมพลิกนรกนะครับผมทำให้ปารีสแซงต์แชร์แมงต้องตกรอบไปนั่นเองผมสำหรับคาริมเบนเซม่า ก็สามเม็ดเน้นๆแหละครับผมสำหรับคาริมเบนเซม่า และคนต่อมาจะสามเม็ดเน้นๆเช่นกันนะผมสำหรับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ ก็คาดว่าน่าจะถึงหนึ่งร้อยสักทีแล้วผมสำหรับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ก็ซัดแฮตทริกไปสามเม็ดนะผมในเกมที่ถล่มคู่แข่งไปเจ็ดประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับผมสำหรับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ ประมาณนี้ผมนอกจากนี้ขอเสริมอีกนะครับนิดหน่อยนะครับผม ก็คนแรกครับผมที่ขอเสริมผมนั่นคือเซซ่าอัสปลิกเวตานะครับผมกัปตันของเชลซีนั่นเองนะครับในตำแหน่งแบ็คขวาก็ถือว่าฟอร์มโหดครับผมกัปตันเดฟของเชลซีนะครับผมและคนต่อมาครับผมเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ก็โชว์ฟอร์มโหดเช่นกันนะครับผมเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับผมทำให้ลิเวอร์พูลเข้ารอบต่อไปนั่นเองนะครับและอีกคนนึงครับผมอาร์ตูโรวีดาวครับ คือคู่แข่งของลิเวอร์พูลนั่นเองครับผมสำหรับอินเตอร์มิลานนะครับก็โชว์ฟอร์มได้โหดเช่นกันนะครับผมอาร์ตูโรวีดาวนะครับ ก็คาดว่ามีโอกาสมาเช่นกันนะครับผม และอีกสามคนสุดท้ายนะครับผมที่ผมขอเสริมนะครับก็คือคนแรกครับผม เลรอยซาเน่นะครับผมก็โชว์ฟอร์มได้โหดเช่นกันนะครับผมช่วยให้ไบเยิร์นมิวนิกครับผมเข้าสู่รอบต่อไปนั่นเองนะครับ และคนต่อมาครับผมนั่นก็คือสเวนโบทแมนครับผมจากลิวนั่นเองนะครับผมแมตช์ที่แพ้กับเชลซีไปนะครับผมแต่ว่าฟอร์มของเขาก็คือค่อนข้างโดดเด่นเลยแหละครับผมสำหรับสเวนโบทแมนและสุดท้ายผมก็คือบูรักยินมัสนะครับผมจากกองหน้าของลิวนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างโดดเด่นนะครับผมแมตช์ที่เจอกับเชลซีนะผมถึงแม้ว่าทีมจะไม่ได้เข้ารอบต่อไปนะครับแต่ว่าฟอร์มของเจ้าตัวก็ค่อนข้างโดดเด่นนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับการคาดการณ์ Featured Player ที่จะมาในวันพฤหัสนี้นั่นเองนะครับก็ คิดว่าจะมีใครมากันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมย้ำว่าเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นนะครับผมหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับและมาต่อด้วยการคาดการณ์แพ็ค Featured Player ผมในแพ็ค พี โอ ที ดับเบิลยู นะครับ Player of the Week นะผมในภาษาไทยก็ผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับก็ก่อนหน้านี้ครับผมผมก็ได้ทำการคาดการณ์ Featured Player พี โอ ที ดับเบิลยู ของ ยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกไปแล้วนะครับผมเรามาทำการคาดการณ์ Featured Player ของผู้เล่นโดดเด่นในลีกกันบ้างนะผมหรือว่า Featured Player โดยทั่วไปนั่นเองนะครับ โอเคผมเรามารับชมกันเลยนะครับผมก็มี สิบเอ็ด ผู้เล่นด้วยกันนะครับผมเหมือนเดิมเลยนะครับในแพ็ค Featured Player ของผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับโอเคผมมาเริ่มกันที่คนแรกนะครับผมนั่นก็คือนี่เลยครับเป็นตองกีนี่องซูนั่นเองผมเซนเตอร์แบ็กจากบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับก็สำหรับนี่องซูนะผมในตำแหน่ง ซี บี นะผมว่ากองหลังตัวสุดท้ายของบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับผมเลเวลหนึ่งจะอยู่ที่ แปดสิบห้า นั่นเองนะครับโอเคผมและไปต่อคนที่สองนะครับคนที่สองครับผมเป็นกองหลังเช่นกันนะผมในตำแหน่ง อาร์ บี หรือว่าแบ็กขวานั่นเองนะครับผมนั่นก็คือลุคเอลิงนั่นเองนะครับผมจาก ลีดยูไนเต็ดนั่นเองนะครับตำแหน่งแบ็กขวาหรือ อาร์ บี นั่นเองและบอลเลเวลหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบหก นั่นเองนะครับผมสำหรับลุคเอลิงและคนต่อมานะผมมาในตำแหน่งกองหน้าผมเรียกว่า ซี เอฟ นั่นเองผมก็คือเซอูกีราซี่นั่นเองนะครับผมก็มาในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านะผมหรือว่า ซี เอฟ นั่นเองนะครับผมเลเวลหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบหก นั่นเองนะครับผมสำหรับกีราซี่ และคนต่อมาครับผมในตำแหน่งผู้รักษาประตูว่าผม goalkeeper หรือ จี เค นั่นเองนะครับนั่นก็คือโยนัสโอมาลินนั่นเองนะครับผมในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะผมหรือว่า จี เค นั่นเองนะผมเลเวลหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ แปดสิบเจ็ด นั่นเองนะครับผมสำหรับ โอมาลินนั่นเองนะครับและคนต่อมาครับผมมาตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอีกคนนะครับผมนั่นก็คือเมริเดมิรัลนะครับผมในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กหรือว่า ซี บี นั่นเองนะครับผมเลเวลหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปด นั่นเองนะครับผมสำหรับเดมิรัลและคนต่อมาครับผมตำแหน่งแบ็กขวาอีกคนนึงครับก็คือรูเบนอากิล่านะครับผมตำแหน่ง แบ็คขวาหรือ อาร์ บี นั่นเองครับผมจากโมนาโกนะผมก็สำหรับโมนาโกแล้วผมก็ฟอร์มร้อนแรงนะผมเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไปได้นั่นเองนะผมสำหรับแมตช์ล่าสุดนั่นเองนะครับและคนต่อมาครับผมตำแหน่งกองหน้าอีกแล้วครับผมตำแหน่ง ซี เอฟ นะผมก็คือ ดูซานวลาโฮวิชนั่นเองนะครับก็สำหรับดูซานวลาโฮวิชนะครับผมติดมาในโผการคาดการณ์เยอะมากๆนะครับผมติดมาหลายครั้งเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับดูซานวลาโฮวิชก็คาดว่าครั้งนี้น่าจะมาแล้วนะครับผมถ้าไม่ใช่แพ็กยูฟ่านะครับผมก็เป็นกองหน้าตัวใหม่ของยูเวนตุสนะครับผมสำหรับดูซานวลาโฮวิชก็ฟอร์มค่อนข้างร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับดูซานวลาโฮวิชเลเวลหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณแปดสิบแปดนั่นเองนะครับและคนต่อมาครับผมในตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ หรือว่ากองกลางตัวรุกนั่นเองครับผมในในพรีเมียร์ลีกกันบ้างนะครับผมก็คือเจมส์แมดดิสันนะครับผมหรือว่าเจมส์แมดดิสันนั่นเองนะครับผมจากเลสเตอร์ซิตี้นะผมเลเวลหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบนั่นเองนะผมในตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ จากเลสเตอร์ซิตี้และคนต่อมาผมตำแหน่งกองหน้าอีกหนึ่งคนนะผมนั่นก็คือแทมมี่อับราฮัมนั่นเองนะผมเด็กเก่าของซิมบูเชลซีนั่นเองนะครับ ปัจจุบันก็ค้าแข้งอยู่กับโรม่านั่นเองนะครับผมเป็นลูกศิษย์ของโชเซ่มูรินโญ่นะครับผมสำหรับแทมมี่อับราฮัมในตำแหน่งกองหน้า ซี เอฟ เลเวลหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบนั่นเองนะครับสำหรับแทมมี่อับราฮัมและคนต่อมาผมก็คือซอนเฮอร์มินนั่นเองนะครับผมจากท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองนะครับผมในตำแหน่ง แอล เอ็ม เอฟ หรือว่าปีกซ้ายนั่นเองนะครับสำหรับซอนเฮอร์มิน ก็ล่าสุดซัดประตูไปได้เช่นกันนะครับผมในแมตช์ล่าสุดนะผมสำหรับซอนเฮอร์มินนะครับผมก็ฟอร์มค่อนข้างร้อนแรงเลยทีเดียวครับผมก็ น่าจะมาครับผมหลายๆคนก็น่าจะรออยู่นะครับผมสำหรับซอนเฮอร์มิน และคนสุดท้ายผมนั่นก็คือปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองนั่นเองนะผมก็ซัดไปสองประตูกับหนึ่งแอสซิสต์นะครับผมใน แมตช์เอลกลาซิโก้นั่นเองนะผมถล่มเรอัลมาดริดไปสี่ประตูต่อศูนย์นั่นเองครับก็มาในตำแหน่งกองหน้าผมหรือว่า ซี เอฟ นั่นเองนะครับผมเลเวลหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบสองนั่นเองนะครับสำหรับ ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการคาดการณ์และก็ขอเสริมอีกหนึ่งคนนะครับเพราะว่า ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองนะผมเพิ่งมาในสองสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมก็ถ้าสัปดาห์นี้ถ้าไม่ใช่ ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองก็คิดว่าน่าจะเป็นอาราโคนั่นเองนะผมในสโมสร เอฟ ซี บาร์เซโลนา เพราะว่าอาราโคก็ซัดประตูไปได้เช่นกันนะครับผมในแมตช์ล่าสุดนั่นเองนะครับผมที่ถล่มเรอัลมาดริดไปได้สี่ประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับโอเคผมก็สำหรับอาราโคแล้วผมก็จะดันอยู่ที่ประมาณเก้าสิบห้านะผมมาในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนั่นเองนะครับจาก เอฟ ซี บาร์เซโลนาก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับการคาดการณ์ Featured Player ในแพ็คนี้และมาดูเลเวลตันกันบ้างครับผมเมื่อใช้ Special Trainer Up จนตันนะผมก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ ปี เอ เอมริกโอบาเมยองครับผมจะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบหกหรือไม่ก็เก้าสิบเจ็ดนั่นเองนะครับจอห์นเฮลมินครับผมเก้าสิบหกครับผมแทมมี่อับราฮัมเก้าสิบเจ็ดนะครับแมดดิสันเก้าสิบห้าครับผมดูซานวลาโฮวิชเก้าสิบแปดนะครับเอกิล่าเก้าสิบสามนะครับผม เดมิรัลเก้าสิบหกนะครับโอมลินเก้าสิบสองกิราซี่เก้าสิบสี่นะครับผมเอลิงเก้าสิบสองและคนสุดท้ายนีอองซูเก้าสิบเจ็ดนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับการคาดการณ์และเวลตันของ Featured Player ที่อาจจะมาในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับในแพ็คของ พี โอ ที ดับเบิลยู ประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับโอเคผมก็ย้ำว่าเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นนะผมถ้าไม่ใช่แพ็คยูฟ่าก็อาจจะเป็นแพ็คนี้นะครับและถ้าไม่ใช่แพ็คนี้ก็อาจจะเป็นแพ็คยูฟ่านั่นเองนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับการคาดการณ์ พี โอ ที ดับเบิลยู หรือว่าผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับก็ เป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นนะผมหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับและมาดูในส่วนของกิจกรรมกันบ้างนะครับผมสำหรับกิจกรรม ห้าร้อย ล้านดาวน์โหลดหรือ Fan Choice Worldwide Club นะครับผมอันนี้ก็จะยังไม่มาในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะผมอาจจะมาในสัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์ถัดไปก็ต้องรอดูกันอีกทีแล้วผมสำหรับแพ็คของ Fan Choice Worldwide Club นั่นเองนะครับโอเคครับผมและก็กิจกรรม ห้าร้อย ล้านดาวน์โหลดนะผมก็น่าจะยังอยู่นะครับผมหรือไม่ก็อาจจะหมดในสัปดาห์นี้ยังไงก็ต้องรอดูทางตัวเกมประกาศอีกทีแล้วกันนะครับผมสำหรับกิจกรรม ห้าร้อย ล้านดาวน์โหลดนะครับและในส่วนของกิจกรรม European Club Challenge นะผมก็น่าจะยังอยู่นะผมเพราะว่า UEFA Champions League ยังไม่จบนั่นเองนะครับผมก็น่าจะอยู่กับเราอีกยาวๆเลยครับผมสำหรับ European Club Challenge นะครับผมและต่อด้วยนี่เลยครับผมเป็น Worldwide Club Tour นะผมก็น่าจะยังอยู่กับเรายาวๆครับผมเป็นเล่นกับบอทนั่นเองผมได้รับไอเทมมากมายนะผมของรางวัลนะผมไม่ว่าจะ จี พี หรือว่าไอเทม boost นักเตะนะครับผมหรือว่าไอเทมต่อสัญญานะครับผมก็เยอะแยะมากมายนะครับสำหรับของรางวัลในกิจกรรมนี้ และสุดท้ายผม Partner Club Challenge อันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับผมเพราะว่ามาครบทั้ง ห้า สโมสร partner แล้วนั่นเองนะครับสำหรับ Partner Club Challenge ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมทั้งสี่แพ็คที่ผมได้ทำการคาดการณ์ไปนะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมหรือว่านอกเหนือจากนี้แล้วอยากใครมากันบ้างก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับหากผิดพลาดประการไหนผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับย้ำว่าเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นนะครับพรุ่งนี้แพ็คไหนมาจะมายืนยันให้อีกทีแล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ